สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องนิดพาไปก็จะพาเพื่อนๆไปชมดอกประดู่แดงค่ะ ดอกประดู่แดงต้นนี้นะคะก็จะอยู่ที่หน้าอาคารสิริคุณากรหรือ หน้าสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ค่ะช่วงนี้เขาก็กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยล่ะค่ะ ดูไปก็สวยงามมากๆก็อดไม่ได้นะคะที่จะ ถ่ายคลิปเอามาฝากเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไป รับชมความงามของ ต้นประดู่แดงหรือดอกประดู่แดงกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับดอกประดู่นี่นะคะคนไทยโบราณก็จะถือว่าเป็นต้นไม้มงคลค่ะเป็นต้นไม้ที่แสดงถึงความพร้อมเพรียงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเปรียบเทียบกับความสามัคคีนะคะเพื่อนๆเนื่องจากว่าดอก ประดู่นี่นะคะเวลาเขา บานเขาก็จะบานพร้อมๆกันค่ะแต่เวลาเขาจะ ร่วงนะคะเขาก็จะร่วงพร้อมๆกันลักษณะเช่นนี้นะคะเขาจึงมองว่าเป็นความพร้อมเพรียงเป็นความสามัคคีค่ะเพื่อนๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิดพาไปด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ